สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ปางมาทำบุญครบหนึ่งปีคุณย่าเสียนะคะ แล้วก็วันนี้มีตัวเลขจะไปฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วย นี่คุณย่า คุณย่าชุบ
แค่ดอกเดียวแหละ
ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะคะ
ก่อนที่เราจะไปลุ้นตัวเลขกันนะคะ มา อืม บางขออธิบายเท้าฟาร์มให้ฟังก่อนว่า ตอนที่คุณย่าเสียเนี่ย วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนั้นน่ะเลขฝาโลงคุณย่า หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แล้วพอ งวดนั้นนะคะ งวดที่เผาคุณย่า เผาวันที่ สามสิบ พอวันที่หนึ่งอะ หวยออก หนึ่งเก้าเจ็ด ออกเลขฝาโลงคุณย่า สามตัวตรงๆเลย แล้วก็ปางเนี่ยจุดธูป ธูปเสี่ยงทายที่ ที่หน้าโลงศพย่า ปางจุดได้ สี่ห้าหก แต่ว่าหวยมันออก หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าหก มันกลับหัวกลายเป็น ห้าเก้า ปังก็ไปหาลอตเตอรี่ ห้าหก ห้าหก สี่ห้าหก ออก ห้าเก้า แล้วทีเนี้ยน้องสะใภ้เขาบอกว่า พี่ปาง พี่ปางต้องตามนะงวดหน้า สี่ห้าหก เราบอกว่าเราไม่ตามเพราะว่าย่าให้เราแล้วแต่เราอะซื้อไม่เป็นเอง ย่าเขาให้ ห้าหก นี่แหละ แต่เราไม่ยอมกลับ กลับเลขหกเป็นเลขเก้าเอง ในใจเราคิดอย่างเงี้ย คือเรา เพราะว่าเวลาเราไปขอที่ไหนอะ พอได้เลขหกมันจะเป็นเก้า พอขอเก้ามันจะเป็นหก เป็นเงี้ยตลอด เราก็บอกเราไม่ซื้อ แล้วพองวดต่อมา พอเผาคุณย่าเสร็จอะ หวยออก ห้าหกสี่ ที่บ้านไม่มีใครตามเลยค่ะ มีน้องสะใภ้ตามคนเดียว เขาซื้อกลับหกประตูถูกสามตัวตรง แล้วพอครบร้อยวันคุณย่าเสีย ที่บ้านก็จัดงานนะคะ จัดงานร้อยวันก็นิมนต์พระอะไรมาเสร็จ ปังก็ ก็เอาลูก เอาธูปเสี่ยงทายตัวเนี้ย มาจุดขอย่า บอกว่าย่า ขอสามตัวตรงนะ ก็
ยังไม่หมดเลยถ่ายแล้ว
จุดได้ ห้าสี่หนึ่ง งวดนั้นนะ ห้าสี่หนึ่ง แล้วหวยงวดนั้นน่ะ จุดวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ธันวาคม แล้วพอวันที่ สามสิบ ธันวาคมหวยออกอ่ะ ออก ห้าสี่หนึ่ง ถูกยกตระกูลเลย ห้าสี่หนึ่ง สามตัวตรงๆ คลิปนี้ปังก็เลยแค่ คือไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อนะคะ บางทีเนี่ยเลขย่าเนี่ย ถ้าไม่ออกงวดนี้ก็อาจจะเป็นงวดหน้า
หนึ่งนี่ว่านั่น
แต่พวกปังเนี่ยคือได้กันมาแล้ว ถูกกันมาแล้ว ก็เลยอยากแบ่งปันเพื่อนๆ
หนึ่งเหรอ
หนึ่ง
ห้าสองหนึ่ง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ถ้ามีข่าวสารดีๆ มีคลิปดีๆ แอดมินจะนำเสนอนะคะ งวดนี้ขอทุกท่านถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ